สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ก็เขาเรียกว่า นะเอเอ็นก็สั่งแบบนี้นะคะ เอฟ ซี เป็นซองเนาะ นะสั่งแบบเป็นซองนะมาโรยนะ นี่ค่ะมาโรยตรงที่ดิน เป็น เป็นถุงแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ถามว่าเป็นถุงอะไรนี่เป็นถุงแบบนี้ นะคะนี่ นะเป็นถุงแบบเขาเรียกว่ากำจัดต้นหญ้านะคะ กำจัดต้นหญ้า เนี่ยค่ะก็จะเป็นการโรยแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะโรยต้นหญ้าแบบนี้นะคะ โรยทิ้งไว้ประมาณ สี่ห้า วัน เดี๋ยวมันก็จะแห้งไป
ยูฮูยูฮูทำอะไรเนาะ
<laughs>
มีเสียง
เอฟ ซี
เสียงใครเนาะ
เสียงใคร
อ้าว
เนี่ยมะยมของแท้เลยดูมาดูใบดิมาดูใบ
ปีหนึ่งก็จะรู้ของแท้
เนี่ยมาดูใบ
ไอ้ปีหนึ่งรู้แล้วเดี๋ยวก็จะรู้
เนี่ยของแท้เลยป้าไทยบ้าน
เออ
นี่เห็นไหมเนี่ย
ใช่มันมีก้านแดงอยู่
เนาะ อันนั้นอันนั้นที่เอามาไปปลูกคืออะไร
ปิ้งปิ้งอยู่
<laughs> ที่ปลิง
แต่ก็ไม่รู้นะมันอาจจะเป็นมะยมก็
ใช่ใช่คอยดูไปแล้วน่าจะเป็นมะยมนะ เออ
ย่าไปยังเนาะ
ฮะ ไม่รู้เห็นกุ๊กกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ
เออ
เออ แล้วเจ้าไม่ไปซื้อของตอนเช้าป่ะ
เราพี่รู้วัดเรา
อ๋อ อันนี้โรยไปแล้วนี่โรยไปแล้ว โรยไปแล้วนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะถ้าต้นแบบนี้ใส่แบบนี้เลยนะคะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มีหญ้า ก็หว่านแบบนี้เลย เมื่อเราใส่ปุ๋ย เมื่อเราใส่ปุ๋ยข้าว
มันมีจากต้นดินเลย
ถ้ามันรกก็ใส่เยอะๆหน่อย เราจะไม่เราจะไม่ไปใส่ใต้ต้นไม้แล้วนะฮะ อืมเพราะว่าเดี๋ยวต้น ต้นไม้เราจะเฉาอีกนี่ ตรงนี้เน้นเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันมีใบอันนี้ มายราบนะ เอฟ ซี มายราบ มายราบนี่มันโหมันแน่นมากเลย เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่ามันแน่น รากมันแน่นจริงๆนี่เห็นไหมนี่ เอฟ ซี นี่ นี่ ที่เราโรยไปแล้วน่ะ มายราบ เนี่ยมายราบเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำจัดมัน อีกห้าวันอาทิตย์หนึ่งมาดู นะมันจะออกมันจะเห็นผล ตรงนี้หญ้าเยอะ ใส่เลย เดี๋ยวเราไปใส่มุมนี้ เดี๋ยวเราจะใส่มุมนี้ด้วยนะฮะ นี่ฮะมุมนี้เลย เนี่ยเราจะมาใส่มุมนี้ต่อ เราจะโรยมุมนี้ นะเพราะว่า แต่ว่าอย่าไปโรยใกล้ต้นมะยมนะ เดี๋ยวต้นมะยมจะไป อ่ะอันนี้ต้นใหญ่ใส่ไปเลยนะฮะทุกคน ไม่ใช่ให้อาหารหญ้านะ เอฟ ซี ผงกำจัดหญ้านั่นนี่ แล้วอีกห่อหนึ่งเดี๋ยวเราไปใส่มุมนู้น แต่ใกล้ๆต้นไม้เราไม่ไปใส่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้นไม้มันจะเฉา เดี๋ยวเราไปใส่อีกมุมนึงนู่นนะคะ ตรงนี้ใส่หมดเรียบร้อยแล้ว เราจะไม่ใส่ใกล้ต้นต้นไม้ที่เราปลูกนะ นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ทำทำร้ายต้นไม้ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเราใส่ต้นไม้แถวๆนี้ ต้นหญ้านะ แล้วก็โรยเลย เอฟ ซี ต้นใหญ่เราใส่เลย อุ้ยแม่มึง อะไรมาตอดข่อยโอ้ยแตนตอดบอก ไหนรังแตนอยู่สิเลอนี่ อืมโอ้ยนู่น โอ้ยรังแตนแตนต่อย โอ้ยมีแตนด้วย เอฟ ซี นี่ ใส่ใช่ไหม อืม อืม ใส่ถุงเลย <laughs> โดนแตนต่อยแต่เช้าเลยวันนี้เรา ต้นใหญ่ ต่อยเราแต่เช้าเลย แตนต่อยนะ เอฟ ซี แตนอยู่ตรงนู้นนู่น ตรงต้นไม้นั่น ต่อยตรงมือจี๊ดเลยอย่าว่าอยู่ว่าอะไรมาต่อยเรา เรียบร้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลนะตอนอีกอาทิตย์หนึ่ง นะเราจะมาอัปเดตนะฮะนี่โดนแตนต่อยตรงนี้ เอฟ ซี นู่นแตนมาอยู่ในต้นนู้นนี่นะคะ ยังว่าอยู่ว่าอะไรต่อยอุ้ยดู ดูนะ เอฟ ซี อืม จี๊ดเลยท่านผู้ชม อืม ไปเดี๋ยวเราไปล้างน้ำสะอาดกันสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ ที่มาติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาดูผลงานอีกอาทิตย์หนึ่ง นี่นะคะก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ แต่ตรงที่เราปลูกต้นไม้เราไม่ใส่นะเราใส่บริเวณตรงที่มีหญ้า นะที่เรายังไม่ได้โรยนะคะ อ่ะนี่ก็มาใส่กำจัดหญ้าผงกำจัดหญ้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ